กูแกจะหายใจเลยเหรอ
เฮ้ย
เชื่อกู พี่ไหมแกช้ามันต้องเดี๋ยวพี่จะเข้ามาช่วยให้มันไว
โอ้ย
เนี่ย ผมช่วยน้ำท่วมผมนัดมันแป๊บหนึ่งมันก็ไปเลยนะพี่
พี่เบิ้ล พี่เบิ้ลพี่เบิ้ล พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลเดี๋ยวผมย้าย
มันเป็นมันเป็นคนมันเป็นคนที่รักคนไทยมากนะ Hana
ผมย้ายพี่เบิ้ลไปด้อมด้อมมโนแป๊บนึง
เพราะว่าน้องอยู่ประเทศไทยใช่ไหมอยู่ประเทศไทยมาเท่าไหร่แล้วลูกร้อยกว่าปีแล้ว คือลืมภาษาเกาหลีไปแล้วอะ
โอ้ย คำสิเว้า
แต่ว่าน้อง น้องเก็บภาษาเกาหลีไว้แค่ คุยกับพี่ๆน้องๆเหมือนเหมือนเหมือนเป็นล่ามอะพี่ สวัสดีบัวขาวเพื่อนรักไหลหรือยัง
อุ้ยพี่บัวขาวสวัสดีค่ะ
ฮะไหน
เดี๋ยวหาอีกสักคนหนึ่งก่อนบัวขาวไหลหรือยัง
ไหนพี่บัวขาว
หนูชอบมากเลยพี่บัวขาวหน้าน่ารักมากเหมือนดินน้ำมันเลย
ฮะ
อะไรนะเหมือนอะไรนะลูก
คือหน้าเขาผิวเขาดีมากผิวเด้งๆวันนั้นที่ไปเจอบนเวทีอะแล้วมัน
พี่บัวขาวเหมือนดินน้ำมัน
ใช้คำว่าบัวขาวน่ารักเหมือนดินน้ำมัน
ใช่บนดินน้ำมันปั้นแล้วก็ทาน้ำมันมวยอ่ะมันน่ารักมาก
นี่มึงออกกึ่งบูลลี่แล้วเนี่ยมึงจะบอกว่าเพื่อนกูผิวเหมือนจงอางผิวเหมือน
ไม่คือผิวเขาดีจริงๆเอาจริงๆหนูไม่เคยคิดเลย
ผิวเหมือนงู มึงอะไรจะบอกว่าเพื่อนกู ผิวเหมือนงูสิงเหรอ
ที่หนูเปรียบเปรยเป็นดินน้ำมันเพราะว่าเข้าใจคำว่ากล้ามไหมกล้ามอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบอย่างเงี้ยเป็นลูกเป็นลูกงี้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อหนูแค่ว่าเป็นเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารัก
เขาเขาน่ารักมากน่ารักจริงๆ
ผมอยากลองขึ้นชกกับพี่บัวขาวอะ
โอ้โห
พี่ไหมเหรอ พี่ไหมอยากชกกับบัวขาวจริงเหรอ
เอาในหนัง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 พี่ในหนังอย่าชกจริงนะเอาในหนังพอในหนังพอ
พี่เชื่อไหม ผมเคยคิด ผมเคยคิดแบบนั้นแล้วทีหนึ่ง
แล้วเป็นไงครับพี่
ผมก็เลยนัด นัดบัวขาวมาเจอครั้งแรกในชีวิตเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ผมโดนเลียหูผมก็ไม่เคยอยากจะเข้าเข้าใกล้เขาเลย
เออเลียหู
ทำไมอะครับ
เขาชอบเลียหูคนเวลาเขาเมา
คือนัดชกกันแต่เขาเรียกหูเหรอพี่ ผมก็ชอบเลียหูนะ
ปาปามมีแต่มึงกับกู แมน เขาชอบเลียหูเวลาเขาเมา
เพื่อนไปไหน
เพิ่งเสร็จจากคอนเสิร์ตครับเดินทาง
วันนี้วันนี้กี่แก้วคะกี่แก้ว
โอ้ไม่ มัน ตอนนี้รู้สึกว่าถ้ากินต่อกันสองวันต้องพักอีกสี่วัน
มันก็โอ้
ปกติพี่ไม้ดื่มไหมครับ
ผมแพ้แอลกอฮอล์ครับ
งดแอลเลยใช่ไหมฮะ ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ไม่ไม่แตะเลยหรือว่าแบบ
ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาส
น้อยน้อยน้อยแบบน้อยมากๆแบบเอาแค่สามจิบผมก็ไปได้ละไปโรงพยาบาลละ
ก็ได้ โอ้ถึงว่าแบบ พี่ไม้ถึงแบบหุ่นลีนเนาะ
ไม่ลีนนะตอนนี้อ้วนมากเลย
อ๋อดีดี ดีดีครับ อ๋อขอบคุณมากๆนะครับ โทรมาอีกคนหนึ่งก่อนนะจะได้จะได้
แล้วนี่ แล้วนี่พี่เบิ้ลอยู่ไหนเนี่ย
เราจะได้พีเค ผมนึกว่าพี่บัวขาวแกไลฟ์แกไม่ไลฟ์ไง
อ่า
ผมว่าใครดีอ่ะ เอาคนตื่นทำไหม
ได้หมดพี่
จินอยู่ไหนผมหาจินไม่เจอ
จิน จินปิด
ตามไม่ได้ที่โซอาเขาปิดเชิญทุกคน
มีคุยอันอะ
อ๋อ ไอ้ TikTok จินอะไรอ่ะ
พี่จินเหรอ
ผมเชิญจินไม่ได้อ่ะ
J I N อ่ะเดี๋ยวหนูจะ
จินจินปิดอินไว้อยู่
เชิญแล้วแต่ว่ามันเชิญไม่ได้
เขาปิดปิดไป
อ๋อ
กาวีก็ปิดเหรอ
ดึงกันจอมพลังในอายโอ้โหอย่าดึงเลยให้แกกำลังสาธยายเรื่องของ ความลำบากอยู่พี่ดีไปดึงกันจอมพลังมาพีเค
อืม
นี่เพื่อนผมมาแล้ว
ไหนพี่
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมเขาจะกดรับเป็นหรือเปล่านะ นี่
สวัสดีค่ะพี่บัวขาว
ฮาน่าหนูบอก ฮาน่าหนูบอกพี่บัวได้ป่ะหนูบอกว่าพี่บัวเหมือนอะไรนะ
คุณดินน้ำมัน
เหมือนเหมือนดินน้ำมัน
อาน่าบอกพี่บัวขาวเหมือนดินน้ำมันครับพี่ บอกว่าน่ารักเหมือนดินน้ำมัน
เออ
พี่ผิวดีมากๆเลยจริงๆนะ
ฮะ
พี่ผิวดีจริงๆหนูเจอพี่บนเวทีวันนั้นน่ะเงาแวบเลยพี่
เดี๋ยว ผิวพี่ดีมาก หุ่นพี่เหมือนดินน้ำมัน
จริงๆ
หุ่นพี่เหมือนดินน้ำมันแล้วก็มันเงามันน่ารักอารมณ์เขาเขากำลังจะบอกว่า ผิวเจ้าคืองูสิงดงอ่ะ
ก็คือบทไส้ค่ะคือหนูว่าหนูว่าคือเขาไม่ควรชื่อบัวขาวเขาควร
เฮ้ย
ชื่อบัวลอยงาดำ
บัวลอยงาดำ
พี่บัวขาวกินตะเกียบเหรอครับ
เบิ้ล มึง มึง เบิ้ลเบิ้ลทำไม เบิ้ลคุณทำไม
ทำไมอะไร ไม่ใช่คำว่าบัวลอยงาดำฮาน่าไม่ใช่คนดีนะลูก พี่บัว
เขาบอกว่า อะไรนะ งู ผิวเหมือนงูสิงอะไรอะ
ไม่ไม่หนูไม่ได้พูดค่ะว่าผิวเหมือนสีหนูบอกว่าเหมือนดินน้ำมันน่ารัก
แบบนั้น
ผิวพี่บัวขาวเหมือนหมูเด้งลูก
ไม่ได้พูดค่ะเดี๋ยวพี่เบิ้ลพูดค่ะ
น่า เคยเห็นหมูเด้งไหม
เคยเห็น
นี่แหละผิวพี่บัวขาวผิวจริงแบบนั้นเลย
หนูพูดถึงว่าเหมือนดินน้ำมันมันดูแน่นแน่นเงาเงาเออ
นะ เออ
อ๋อ
อืมขนาดพี่บัวขาวยังเข้าใจเลย
แล้วจะว่ามันดู ดูแน่นๆเงาเงา
ไม้สวัสดีครับไม้
พี่บัวขาวสวัสดีครับ
พี่ไม้บอกว่าอยากชกกับคุณน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม้สวัสดีครับ
พี่บัวขาวเล่นหนังไหมครับ
ผมไม่เล่นครับ
ทำไมไม่คิดเลยอ่ะคิดนานๆหน่อยก็ได้
กูขี้คาน
เอาแบบคนรวย เอาแบบคนรวยแบบ เอา
ไปนี่กู อยู่คนเดียวแม่กล่องกูไม่มีไฟ
ทำไมพี่ไม้ไม่ชวนผมบ้างอ่ะชวนแต่บัวขาว
เอ้าพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลต่อยมวยเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นครับ ผมต่อยแต่นักมวย คือต่อยบนเวทีไม่เป็นแต่ถ้าต่อยนักมวยข้างล่างผมต่อยเป็น
หมายถึงพี่เบิ้ลจะต่อยกับพี่บัวขาวเหรอครับหรือว่า
ผมไม่ต่อยมวยแต่ผมจะต่อยเวลานักมวยเมาอะไรเงี้ย คือต่อยกับนักมวยข้างล่างโดยที่ไม่มีลวดลายครับ คืออาศัยช่วงที่แกแบบ เหลี่ยมทรงไม่มีฮะ
ไม่แมนเลย
ใช่ไม่แมน
เออไม่รู้
มันไม่ต่างอะไรกับไอ้ บัวงามงวบัวงาดำหรอก
บัวลอยงาดำหนูทำไมก็เขาหนูเปรียบเปรยมันดูดีไหมล่ะ
มึงก็โม่ไป
บัว
ดูดีที่ไหนเรา
เรื่อยเบิ้ลเอ้ยมึงก็โม่ มึงปากดี
ฮะ หนูปากดี
เบิ้ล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 
มันไม่เขาบอก
แมนแมน
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ฮาน่าก็ปากดีฮาน่าก็ปากดี
อายุไสอายุไสนี่ กลับมาไทยหรือยัง
Daddy
อะไร
thank you daddy ขอบคุณ daddy ค่ะ
คุณกลับมาไทยหรือยัง
มาแล้วกลับมาแล้ว
คุณบัว คุณงูสิงของน้อง
ไม่ได้พูด
งูชิมที่มัน ที่มันชอบกระเมือกไอ้ลูกไก่ใช่ไหม
แมนผมเป็นลูกไก่
เธอเธอเธอ
ค่ะ
ผมเนี่ยพี่บัวพูดด้วย
เธอ
ว่าไงพี่
เธออยากเป็นลูกไก่ไหม
ทำไมพี่
เป็นหยังเจ้าสิเป็นเจ้าเจ้าสิเป็นหยังเขาเป็นลูกไก่
ที่ถูกงูสิงเขมือบไง
ฮะ โอ้ยคันมันเปรียบมันบ่เข้ากัน ถ้าน้องเป็นลูกไก่อ่ะ
Thank you now
งูสิงงูสิง
อ้ายก็ต้องเปรียบ
งูสิง
อ้ายต้องเปรียบเสมือน อย่างดีวะ ลูกไก่เห็นบ่
หนูยังไม่ได้บอกว่าหนูจะเป็นลูกไก่เลย
อ้ายต้องเป็นแบบ
อ่ะ
อ้ายต้องเป็นไก่ง่วง
เป็นไก่
ง่วง
ไก่ง่วง
ง่วง โอ้บ่อยากเป็น
ไก่ไก่เดี๋ยวพี่เบิ้ลไก่งวงหรือไก่ง่วงไก่ง่วงนะ
เพราะอีหลาบ่อยากเป็น พ่อบ่อยากเป็น
ไก่ง่วงครับ
ไก่ง่วง
ไอ้ไก่ไก่กำลังสินอนบอกให้ยังไง
เรา
โอ้ไก่ง่วงบ้านข่อยแม้ตัวใหญ่ๆอ่ะนะ
กำลังสีนอนหนีไก่ง่วง
อหย่างวะ
ตลกอะ ดูหน้าพี่บัวดิ
อ้ายไปนั่งอีแสนนั่น ที่มีถังขยะ
กูหิวก๋วยเตี๋ยวกูเลยมาหากินก๋วยเตี๋ยว
กลับมาไทยแล้วเป็นบ่
โอ้กินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยว
กลับมาไทยแล้วเป็นบ่
แมน กลับมาแล้ว
แมน แมนบอ
เป็น
แมนบอสู
ตอนนี้บนท่านเห็นสดก๋วยเตี๋ยวจะได้เห็นเห็นแหนตะเกียบมาสองชั่วโมงละ
เออสองชั่วโมงเฉย
นั่งแล้วคนมันหลายกำลังนั่งนั่งขาอยู่
ระวังเสียนตำปากเด้อ
thank you น้ำ
กินตะเกียบกินตะเกียบ
อร่อยน้ำโฟน thank you
พี่ไม้ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่ไม้
ก็ยีเสียบเนาะ
ครับ
น้อง
ครับพี่
อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่กรุงเทพครับผม
อยู่จีนหรืออยู่ไทยหรืออยู่ไหน
อยู่ไทยครับอยู่ไทย
อ๋ออยู่ไทยแล้วบอก
แมนแมน
แม่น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 
แมนแมนแมน
แม่นค่ะไอายแม่น
บอก
ไอ้มาเขาติสนาบ่ไอ้
มึงก็หูอยู่มึงอยู่กับกูมึงเคยชนะผู้ใด
แต่บ่มีเพื่อครับพวกสมัยศกไทยไฟพวกเควันจังหน่อยเนี่ยบ่
กูบอบอแฟนคลับกูอยู่ไม่กาแฟนคลับกูรับอยู่ตอนนี้
พวกเงินหลายๆอ่ะ
พี่บัวพี่บัวขาวสอนผมต่อยมวยหน่อยครับพี่บัวขาวผม
พี่พี่ตักพี่
มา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 เดี๋ยวสอนให้
อยากต่อยมวยเป็น โอ้ยดีใจมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไป ซ้อมต่อยมวยกับพี่บัวขาว
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งกดติดตามไปนะไหม
อ๋อผมกดติดตามไปแล้วครับผมชอบพี่บัวขาวมาก
พี่แต่พี่หนูด้วยหนูด้วยติดตามหนูด้วย
เขาน่าจะต่อยมวยเหรอ
ตามเธอแล้วได้แล้วได้อะไรอ่ะ
ผมไปขี่ก่อนเด้อพี่ไม้ผมไปขี่ก่อนนะผมถึงบ้านแล้ว
ไม่ไปไหน
ผมฝากพี่บัวขาวด้วย
ได้ครับ
อ้าว
อ้าว
ยังไม่ได้ขอบคุณเอ็ม
กินฟรีกูแล้วปะเนี่ย
วี พี เลย thank you เอ็ม วี พี พี่บัวขาวหนู
ยังไม่ได้คุณเลยไปทีเลย
เคยเจอพี่บนเวทีวันนั้นพี่จำหนูไม่ได้อะพี่ก็ถ่าย story อยู่อ่ะ
เธอไม่ใช่คนสำคัญแล้วพี่จะไปจำเธอทำไมอ่ะ
ไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรตั้งแต่นี้ก็รู้จักกันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เธอไม่ใช่คนพิเศษเราไม่จำเธอหรอก
ก็ไม่ได้อยากเป็นคนพิเศษแค่อยากจะเป็นคนที่เธอรู้จักแค่นั้นไม่ได้
ถ้าเธออยากให้เราจำเธอต้องเป็นคนพิเศษเรา
เราจะทำยังไงถึงจะพิเศษเรา
เราต้อง
พิเศษอยู่แล้ว
เราต้องสนิทกันกว่านี้ไง
สนิทกันกว่านี้
ใช่เธอจะถึงจะได้เป็นคนพิเศษเราได้
โอเคแต่ผิวพี่ดีจริงๆนะ
ใช่
เหรอเธอเคยจับไหมล่ะเธออยากจะจับผิวเราไหมล่ะ
เกรงใจเกรงใจ
แล้วตะเกียบอร่อยไหมพี่
เออว่ะ
จะบ้า
เฮ้ยทำไมผมเขินทำไมผมเขินพี่บัวขาวเนี่ย
ไอ้เธออย่าทำอย่างนั้นเราพูดเรื่องจริง เราเป็นคนจริงๆเราเป็นคนแบบตรงๆเราเป็นคนแบบบ้านๆเราเลยพูดที่เรื่องจริงเราพูดพูดเรื่องตรงอะไรที่มันมีความรู้สึกเราก็ต้องพูดไปอย่างนั้นไหมเธออย่าหน้าแดง เราอย่าเก็บอะไรที่มันอึดอัดไว้ในใจแล้วไม่ก็จะเกิดไม่ดีกับตัวเราเราต้องพูดออกไปเลยเข้าใจไหม
หมายถึงอะไรพี่ผมเก็บอะไร
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่คือความรู้สึกอึดอัดอะไรแบบเจอเพื่อนหรือเจออะไรบางอย่างไงคือแบบทั่วไป
อืม
เออ
อ่า
อะไรที่เราอยากจะพูดก็แบบบางบางครั้งพูดแล้วมันทำให้คนฟังแล้วดีใจเราก็พูดไปเลย
โอ
แล้วก็ทำให้เราสบายใจด้วย
้
แมนแมนแมนดีล่ะ
อ๋อ แมนแมนแล้วสู
แมนแล้วแมนแล้ว
แมน
อืม ไม่ได้ละเดี๋ยวพี่
แล้วแล้วสรุปอยากให้เราอยากให้เราติดตามเธอไหมอ่ะ ไม่เธอไปไหนไม่อย่าเพิ่งไป
อยากอยากอยากให้ติดตามพี่หนูพี่บัวขาวรู้ไหมหนูเป็นคนเกาหลีนะ
ใช่ฉันรู้
อ้าว อ๋อ
เอาเหรอเธอเป็นคนเกาหลีเหรอ
ใช่หนูเป็นเกาหลีเกาหลีแท้พี่พี่บัวขาวเห็นตะเกียบข้างบนปะ ไม่ใช่คนละ
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ อ๋อพี่ต้องด้านข้างดิอะเห็นไหม เอาเอาเถอะพี่เอาเถอะพี่หนูขอโทษ หนูหนูผิดละหนูผิดละ
ไม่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 
ครับ
ข้างบ้านเขาปิดไฟไล่แล้ววะ
เขาปิดไฟไล่ทำไมครับพี่ยังกินตะเกียบไม่หมดเลย
เฮ้ยเธอแล้วเราติดตามเธอก็ได้อะ
อุ้ยขอบคุณครับ หนูไปเจอพี่รอบหน้าหนูเอาบัวลอยไปถวาย
ทำไมต้องเอาบัวลอยถวาย
บัวลอย บัวลอยบัวลอยบัวลอย
บัวลอยงาด
ใส่ไข่ด้วยนะไข่อร่อย
ำได้เลย
ขายขายด้วย
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวผม
จัดไป
แล้วแล้วแล้วเธออยากจะเป็นคนพิเศษไหมล่ะสรุป
เดี๋ยวผมพา
เป็นได้ไหมล่ะหนูมีโอกาสไหมล่ะ
แต่ว่าตอนนี้เธอยังไม่มีโอกาสเพราะว่าเธอ เธอเธอระดับยังไม่ถึงเราหรอกเรารอไปก่อน
ต้องไปฝึกมวยก่อนต้องไปฝึกมวยก่อน
รอรอไปก่อนรอไปก่อนให้เราว่างก่อน
โอเค
เรายังไม่ว่าง
เราต้องถามให้มาถามให้หนูมีความหวังแล้วบอกไม่ได้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
เรายังไม่ว่างรอให้เราว่างก่อน
ยังไม่ว่าง อ๋อรอว่างนะรอว่าง
พี่บัวขาวพี่บัวขาวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพา Hana ไปเรียนมวยกับพี่บัวขาวด้วย
เรียนวันไหน
หนูพร้อมแล้ว หนูหนูพร้อมแล้ว
ผมผมก็นวมพร้อมแล้วเหมือนกัน
เธอ เธอมี เธอเธอมีอุปกรณ์เรียนหรือยังแล้วเราจะเราจะหาให้เธอ
มี มีแล้วได้ไหมล่ะตอนเนี้ยได้ไหมคะ
ผมได้ของนี้
ฮะ
เนี่ยได้ไหมพอได้ไหมฟอร์มหนู
อันนั้นคืออะไร
มวยตั๊กแตนไงพี่
มวยตั๊กแตนมันสำนักไหนไม่เคยมีไม่เคยรู้จัก
นะ
พี่ใช่นักมวยจริงไหมเนี่ย
ผมพร้อมพี่บัวขาว
ทำไมอ่ะ
แล้วไอ้ตะเกียบนี่มันต้องอยู่อีก
เมื่อกี้นี้มันเมื่อกี้มันหล่นไปถังขยะแล้ววะเนี่ย
หายไปแล้ว
มันหล่นเข้าท่อไปแล้ว
ทำไมพี่ดูท้อแท้จัง โอ้ยค่ะ พี่ไม่มีคู่แล้วน่ะ
เอาของผมเอา ของผมมีกัน
ไม่มันมัน คือคนเราบางครั้งก็อยากต้องการความแบบเววามั่งแหละเราไม่ต้องการให้ใครมาแบบเยอะแยะกับเรามาก
ก็ไม่อยากมีคู่ก็เลยให้มันหายไปเลย
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับเธอเราก็อยากจะมีเธอตลอดอยู่ไม่เป็นไร
อ้าวสรุปงั้นเราสำคัญแล้วใช่ไหม
สำคัญก็ได้อะ
ว้า ขอบคุณค่ะ
ผมสำคัญไหมพี่ผมสำคัญไหม
ไม่ไหมแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีไหมเยอะ ถ้าไม่มีไหมความชีวิตมันก็ไม่มีรสชาติ
เอา
ใช่ไหม
รสชาติ ทำไมสีบะหมี่
พี่บัวขาวผมนวมพร้อมแล้ว
บางครั้งมันชีวิตมันก็อยากมีแบบเงาเงาแบบ มีเวลาให้ให้มีอะไรให้คิดเยอะ
ผมเปิดเพลงเศร้าไหม
มันมันไม่ไม่ไม่ถึงกับเศร้าแต่ว่า
ไม่ถึงกับเศร้า
แต่บางครั้งความเศร้ามันก็ทำให้เรามีพลังไง
อ่าใช่ผมถึงฟังเพลงเศร้าตลอดเลย
ถูกถูก
บางครั้งเราก็ต้องร้องไห้บ้าง
เต้าทำให้เรามีพลังเออถูก
เพราะว่าเราเราก็ชอบความเศร้าแหละเวลามีความเศร้าที่ไรก็มีคนคนรู้ใจจะเข้ามาเยอะ
โอ
โอ้้จริงด้วย
โห
ถ้าเกิดเราไม่มีความเศร้า สิ่งที่เบิกบาน มันก็จะไม่มีมาหาเราหรอกอย่างเช่นวันนี้มีน้องฮานะเข้ามาเราก็เบิกบานในใจไง
อ่า
พี่ก็น่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีฝนดอกไม้ก็ไม่บานนะใช่ไหมล่ะ
มามาจิ้มฟันพี่เขาใหญ่อยู่นะ อ้าว พี่บัวขาวเอาตักจินมาให้รู้จัก
ไอ้เจ๊
สวัสดีครับเอ้ยเก้า สวัสดีครับเอ้ยเก้า brother สวัสดีครับ
New account?
Yeah, your account.
เย็น
Yeah, สวัสดีครับ
มึงมาทำไมตอนนี้
왜 이제 왔냐?
มึงไปก่อนกูกำลังจะจีบสาวมึงไปก่อนมึงไปไหนก็ไป
저 가 나 지금 나 지금 여자한테 작업 보는 중.
เอ็งไปก่อนเอ็งไปก่อนเดี๋ยวกำลังจะจีบสาวอยู่
อ๋อ
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น brother อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น
กูกำลังจะ
My friend, my friend.
มาทำไมวะเนี่ย
อ๋อนี่เขาจีบกันอยู่เหรอ
อ้าว
ไม่ไม่ไม่กำลังจะคุยเฉยๆไม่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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคุยเฉยๆพูดเล่นพูดเล่น
พี่ภูเขาให้ผมไปป่ะ อ๋อโอเค เคยอยู่เคยอยู่กับฮันนะ
북 북 북 북하오 brother อึงลาวอึงลาว
เออ
โอ้ย Hana บัวขาว brother uh very strong.
Very no very, very cute.
คิวคิวครับ
ไหมไหม ไหม
บัวขาว brother.
ช่วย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 ด้วยช่วย้ด้วย
โอ
ช่วยช่วยช่วยยังไงพี่ให้ผมช่วยยังไง
ช่วย ช่วยแบบว่าอะไรก็ได้ที่พูดอะไรก็ได้ที่แบบให้ทันเขาอะ
ให้ให้ท่านไหนให้ท่านไหน
ทั้งสองคนนะไอ้ไอ้ เจ้าจิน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 
โอ้โห เขาเปิดเพลงแล้วพี่เขาเปิดเพลงแล้วเราต้องดูแล้ว
บัวขาวบัวขาวพี่บัวขาวน้องบัวขาวน้องบัวขาว brother น้องบัวขาวน้องบัวขาวน้องบัวขาว brother legend น้องน้องบัวขาว brother. ไม่มีปัญหา
จิน
ไม่ครับผม
จิน
ครับผม ครับ
เอ็งมาทำไม
왜 왔냐고
왜 하냐고?
I miss Hana.
อ้าวเขาบอกเขาคิดถึงหนู
เหรอ
อืม
แล้วคิดถึงหนูแล้วทำไมหนูไม่ไปคุยกับเขาแล้วมาคุยอะไรกับช่องนี้
ชงนี้เลยเหรอ
뭐, 뭐라고 한 거야?
หนูมาคุยอะไรตรงนี้หนูไปคุยที่อื่นสิมันทำร้ายน้ำใจพี่
나 나 를 나를 보고 싶으 면은 왜 나를 안 가고 오빠랑 둘이 안 가고 여기냐고.
ใช่ Hana เนี่ยมีคนคิดถึง Hana เนี่ยไปเลยนะ เออ
ครับผม
อันน่ะเมื่อกี้บอกว่าจะให้
ไม่พี่บัวหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่อยู่อยู่ตรงนี้หนูยังไม่เคยจะไปไหนเลย
Hana, you you choice. Me and Bukao brother.
บัวขาว
Me too.
Mike love Hana?
그래, 먹지.
Okay.
เฮ้ย you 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 ต่อยกับพี่บัวขาว you you boxing บัวขาว
No no
Yeah, Jin, you fight.
นะ
เออ
no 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 hey
เออ ต่อยมาต่อยต่อยต่อย อานะ
no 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 จิมมี่ลูกครับ
ต่อย นะพี่ต่อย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 มา
ต่อยเออเออจะเออ
ต่อยต่อยต่อย
จิม
ถ้าจะ
ต่อย
มี่ลูกครับจิมมี่
ถ้าจะ
จินจินจิน
จิมมี่ลูกครับจิมมี่
ต่อยต่อย
go go
ลูกครับเออจิมมี่ลูกครับ
เอามาเอามาเอามา
จะไม่รู้อะไรเอาไปเร็ว
ทำทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ปารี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 
มา
จิน
ทำไม่ได
ต่อยพี่บัวขาว come on
้ทำไม่ได้
ทำไม่เขาบอกทำไม่ได้
จิน
ทำไม่ได้
เอามามา
But if I
มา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 
มาจิน
มามามากินมา
จิน
พี่พี่บัวขาวทำแบบโอ้นั่นนั่นนั่น โอ้โอ้เอาโอ้ เอาโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ว้าวกล้ามขาด้วยเว้ย โชว์อะไรไม่โชว์ ดินพอแล้วโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวปิวอีก
โอเค เออขนหน้าแข้งเอ้าเออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จินแอร์ไลน์วันนี้จะพาทุกคน
Okay, I'm go to sleep.
เราจะไปนอนแล้ววะสัน
อ๋อ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะรีบไปเลย
ครับ
รีบไปเลยจินรีบไปเลย
ครับผม
bye bye จี
บายบาย
Bye bye.
น
อ่าจินแอร์ไลน์จินแอร์ ไลน์ bye
Bye bye Mike. Bye bye.
bye.